นะแล้วก็มาเลี้ยงเยอะๆเลย
ไม่เท่าไหร่
ขายให้โรงเรียนต่างๆ ในเขตตำบลจดกงกิษณานี่ แล้วก็เราก็ขายให้โครงการอาหารกลางวันด้วย ก็ทำบัญชีมีบัญชีไหมซื้อมาเท่าไหร่ลูกหมูเท่าไหร่ค่าอาหารไปเท่าไหร่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็ต้นทุน ใช่ไหมขายออกไปแล้วก็ได้เป็นกำไรใช่ไหมถ้ามัน อะไรนี่ มานี่เลยมานี่เลยไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากแดดมานี่มาเลยอืมมามา
นาข้าวครับ มานี่เลยครับ มานี่เลยมาให้ท่านกรรมการ
อันนี้อะไรโครงการนาข้าว
ครับผม
อ่ามานำเสนอต่อจากหมูนี่เลยมาเออมาเข้ามาเลยเข้ามา
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเออกรรมการไม่ยากหรอก
อืมอ้าวว่ายังไงบ้าง มอไหนนี่ตัวใหญ่แล้ว
สองค่ะ
มสองอ้าวว่ามาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคณะกรรมการที่เคารพ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงการทำนาข้าวอินทรีย์
อืม
ในกลุ่มของดิฉันประกอบด้วยหนึ่งเด็กชายวราวุฒิวิเศษเสาค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สองเด็กชายตะวันยอดจักรค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สามเด็กหญิงอรพันธ์สุขตะค่ะสี่เด็กหญิงวิไลพรคำดีค่ะ และห้าดิฉันเด็กหญิงคงการมริวันค่ะ
ครับทำไมมันเป็นอินทรีย์ยังไง ไม่เห็นเหมือนกับชาวบ้านทุกประการเลยมันต่างตรงไหน
คือเราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีค่ะ
อืม
เราใช้แบบอินทรีย์ค่ะ
ใน
ปุ๋ยอินทรีย์อยู่ตรงไหนทำมาจากไหนทำมาจากไหน
เราใช้ปุ๋ยคอกค่ะ
มาจากซากพืชค่ะ
ซากสัตว์ค่ะ
อืมขี้วัวขี้ควายมาจากบ้าน
ค่ะ
เอามาผสม
ค่ะ
เป็นปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหม
ค่ะ
ได้ทำเองไหมหรือว่าไปซื้อมา
ทำเองค่ะ
ทำเองค่ะ
อยู่ไหนตรงไหนทำปุ๋ยอยู่ไหนโรงทำปุ๋ยอยู่ไหน
ด้าน
โรงเพาะชำค่ะ
เออ
เรื่องว่าชำตรงนี้
โรงทำตรงนี้ใช่ไหม
เพียงตรงกระเลมเขียวๆข้าง
ค่ะ
ปไหนทำ
หน้า
มสองค่ะ
มสองมอื่นไม่ได้ช่วยเลยเหรอ
ก็ช่วยกันทุกมอค่ะ
ก็ช่วยกัน
อืม เวลาตัดหญ้าเศษหญ้าเศษอะไรก็เอามาหมัก
ค่ะ
อ้าวเล่าดูที่เอาข้าวมันเป็นยังไงที่มันเป็นอินทรีย์มันได้ใส่ปุ๋ยมันงามเหมือนข้าวชาวบ้านไหม
ก็มันก็จะแบบต้นแข็งกว่า
แข็งแรงกว่า
ค่ะ
อืม
พอมันได้ผลผลิตนะคะ มันก็จะขายได้ราคาดีกว่า
ดีกว่าดีกว่า
ค่ะ
อืม
ข้าวอินทรีย์จะมีตลาดที่รองรับอยู่ตลอด
ใช่ทำแปรรูปเป็นอะไรบ้าง ข้าวกล้องข้าวขาวข้าวอะไร โรงเรียนทำเองหรือว่าเอาไปขายเป็นข้าวเปลือกเลย
ทำเองค่ะ
ทำเอง มีตัวอย่างไหม
มีค่ะ
เราไปไว้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วไปไว้ตรงไหนไหนไหนยุ้งฉางเราอยู่ไหนอืม
อยู่ทางนู้นค่ะ
เอาไปเก็บไว้ ในเล้าในฉางเหมือนเหมือนคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม
ค่ะ
หรือทำสีวันเดียวแล้วก็แปรรูปหมดเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
มีเก็บอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ขายกิโลเท่าไหร่ทุกวันนี้
กิโลละสิบสี่สิบห้านี่แหละค่ะ
ข้าวไร่สิบสี่สิบห้าข้าวเปลือก
ค่ะ
เหรอมันแต่ข้าวสารเนี่ยกูจะซื้อใส่รถเต็มเลยนะ
ร้านข้าวอินทรีนี่กิโลละเป็นร้อยนะทุกวัน
นี่กรรมการก็จะซื้อหมดได้นี่ อ่าเล่าต่อไปเล่าอะไรอีกทำเป็นเอเจนซี่แล้วมีพื้น.